ร้านเจ๊อ้วนซักแห้งครับ ผมทำมาเป็นรุ่นที่สองแล้วครับทำต่อจากแม่ครับ ตั้งแต่รุ่นแม่มาถึงรุ่นผมก็ประมาณสี่สิบกว่าปีได้อะครับ อยู่ใกล้ไปรษณีย์สิงห์บุรี รับซักรีดเสื้อผ้าทุกชนิดผ้าห่มผ้านวม ชุดเครื่องแบบปกติขาว สูทชุดราตรี และรับย้อมผ้าด้วยครับ ทำให้ลูกค้าเบ็ดเสร็จทั้งซักทั้งรีด ลูกค้าสามารถนำไปสวมใส่ได้เลย และที่สำคัญคือว่าผ้าบางชนิดไม่สามารถซักเครื่องซักผ้าได้ อย่างเช่นผ้าไหม ชุดสูทเครื่องแบบปกติขาวครับ เราบริการซักมือ ผ้าพวกนี้จำเป็นต้องซักมือครับอืมเตารีดแรงดันไอน้ำหกบาร์กว่าขึ้นไป สามารถรีดได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนครับ อ่ารายได้พอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ครับ ผมก็จะทำอาชีพนี้ทำไปจนเรื่อยๆ จนกว่าจะทำไม่ไหวครับ